สวัสดีจ้า เจ๊โฮม ลำเพลิน Official มาอีกแล้วนะคะ มื้อนี้ยายโฮมสิพามาเบิ่งบ้านสวนบ้านเล็กในสวนของยายโฮมนะคะ อันนี้ได้จากน้ำพักน้ำแรงไปสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ <laughs> ยายโฮมก็เลยอยากอยู่สวนจ้าก็เลยสิมาเฮ็ดกระท่อมน้อยบ้านน้อยในสวนอยู่ค่ะ อันนี้สิอยู่ พักผ่อนอยู่บ้านอยู่สวนนะจ้า นี่ค่ะสวนยายโฮมค่ะ มันเป็นสวนนะจ้าสวนติดนาไหมค่ะนี่ยายโฮมก็เลยอยาก อยากอยากมาอยู่ค่ะ อยากมาพักผ่อนยายโฮมก็เลย ช่วงปิดวงยายโฮมก็เลยสิเฮ็ดเบิ่งค่ะ ว่ามันสิ ค่อยเฮ็ดค่อยเฮ็ดไปนะคะเนาะแล้วยามใดก็สร้างมันจั่งซี้นะ มันสิเพิ่นคลิปนี้สิพามาชมสวนเจ๊โฮมนะจ้า ค่ะต้นมะพร้าวหลายเด้อค่ะ หลายต้นค่ะ นี่ค่ะ ยายโฮมบ่เอาดอกทรงอัน modern เพราะว่ายายโฮมก็เป็นคนโบราณนะคะก็เฮ็ดแบบ สมัยเก่าแบบผู้เฒ่านะคะ สิอยู่ผู้เดียวเด้อจ้าใครอยากมาอยู่ก็มาได้กับเจ๊โฮมก็มาเด้อค่ะ <laughs> ผู้ใดอยากมาอยู่เป็นเพื่อนเจ๊โฮมมาเด้อค่ะ รับสมัครนะคะ นี่ค่ะเบิ่งหน่อไม้นะคะ ของกินมีหลายเด้อจ้าของกินบ้านเฮาหลายหลายค่ะ อันนี้ก็เลี้ยงปลา มันอยู่กลางเกาะมันเป็น เป็นคลองล้อมรอบนะคะ เบิ่งหน่อไม้นะคะ ก็เฮ็ดซื่อๆจ้าขายไปขายบ่เป็นนำหมู่เพิ่นค่ะ ถ้ายายโฮมบ่อยู่เพิ่นก็ ตายายดูแลให้นะคะ อันนี้ก็ช่างปลาปลาหมอเด้อจ้ะปลาเข็งค่ะ เลี้ยงปลาเข็งค่ะเลี้ยงปลาหมอปลาหมอบ้านเฮาค่ะ อันนี้ก็ปลาธรรมชาติปลานิลปลาธรรมชาติที่โฮมปล่อยนี่แหละค่ะ ตอนนี้ก็ใหญ่แล้วแล้วค่ะปลาใหญ่เติบแล้ว นี่ค่ะมื้อนี้ยายโฮมก็ ขนดินเขาค่ะขนผู้เดียวค่ะ นี่ค่ะ ค่อยเฮ็ดไปนะคะ แล้วยามใดก็สร้างมันนะคะ ก็นี่ก็สิเป็นห้องนอนยายโฮมนะคะ <laughs> บ้านติดสวนนะจ้า บ้านน้อยในสวนนะคะ สิพาไปเบิ่งผลไม้ต้นไม้บ้านยายโฮมนะคะ อันนี้ต้นฝรั่งนะคะยายโฮมก็สิเฮ็ดเกษตรปลูกอย่างละเล็กละน้อยนะจ้านี่ค่ะต้น อันนั้นต้นส้มเขียวหวานนะคะเพราะว่าบ่บ่คิดว่าสิเฮ็ดเรือนน้อยซะนี่ก็เลยปลูกไว้ก็ อาจอาจอาจสิได้ย้ายเพราะว่าสิได้เฮ็ดห้องน้ำนะคะนั่นค่ะ อันนี้ก็ต้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ต้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ หลายต้นนะจ้าต้นมะพร้าวน้ำหอมค่ะ นี่ค่ะ ต้นมะพร้าวน้ำหอมค่ะ อันนี้ก็ต้นมะพร้าว อันนี้ต้นมะ บักท่านนะจ้าพุทรานะคะพุทราน้ำนมค่ะที่ผมปลูกไว้สองปีแล้วเด้อค่ะนี่ค่ะ ก็นี่แหละค่ะ เงินก็บ่หลายดอกค่ะแต่ว่ายายโฮมอยากเฮ็ดก็ไปทำงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะค่ะก็เลย พอมี พ่อได้เฮ็ดกระท่อมน้อยล่ะค่ะก็ขอบคุณบอสโจขอบคุณซ้อนุชนะคะ ขอบคุณหมอลำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะยายโฮมก็เก็บหอมรอมริบมายายโฮมอยากมีบ้าน อยากมีบ้านน้อยในสวนยายโฮมก็เลย สิเฮ็ดนะคะก็ขอบคุณวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะก็พอได้พอได้เก็บพอได้มาเฮ็ดกระท่อมนี่ค่ะจักแต่ว่าก็สิบ่แล้วดอกค่ะจักยามใดจั่งแล้วก็สร้างมันนะคะแต่ว่ายายโฮมก็สิ ปิดวงยายโฮมก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆยายโฮมก่อเป็นนะคะก็ฉาบเป็นนะคะแต่ว่าเป็นโครงสร้างยายโฮมก็ให้เพิ่นสร้างเพิ่นมาเฮ็ดให้นะคะ เพราะว่านั่นโครงโครงสร้างเราเฮ็ดบ่เป็นนะคะแต่ว่าเป็นก่อเป็นฉาบยายโฮมก็สิเฮ็ดเป็นก็สิให้พี่น้องมาเฮ็ดซอยค่ะ มื้อมื้อปลาคลิปนี้พาไปชมสวนจ้าสวนยายโฮมนะคะ ต้นบักพร้าว อันนี้ฝรั่งไส้แดงนะคะฝรั่งไส้แดงค่ะอันนี้กระบอกปลานะคะบ่อปลามีสองบ่อนะคะ บ่อปลามีสองบ่อมันก็จะเป็นสวนผสมผสานนะจ้าว่าได้ปลูกอย่างเดียวค่ะปลูกหลายๆอย่างอันนี้ต้นบักนาวนะจ้าอันนี้มะนาว อันนี้ต้นละมุดค่ะต้นละมุดดกกำลังดกค่ะละมุดค่ะ อันนี้ปลูกได้ปีกว่าแล้วจ้าต้นละมุดค่ะ กำลังเป็นหมากนะคะ อันนี้มะนาว คลิปนี้ยายโฮมจะพาชมสวนยายโฮมนะคะ ช่วงมาพักอยู่บ้านนะจ้าก็คิดฮอดคือเก่าล่ะค่ะคิดถึงทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุภูสุคนนะคะ ก็สิไปคือเก่านะคะแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นปิดวงนะคะเพิ่นปิดฤดูกาลยายโฮมบ่มีงานยายโฮมก็เลยกลับมาอยู่บ้านซะก่อนค่ะอันนี้ต้นฝรั่งกิมจูนะคะ ต้นมะพร้าวค่ะต้นพร้าวงามนะคะ ปลูกได้สองปีแล้วนะจ้านี่ค่ะ อันนี้ต้นส้มเขียวหวานนะคะส้มเขียวหวานค่ะ เพราะว่ายายโฮมก็ ซื้อซื้อพันธุ์มันมาปลูกเลยค่ะ นี่บักม่วงอันนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นสวนไว้ถ้าปลูกผักนะคะเพราะว่า ถ้ายายโฮมบ่ได้ไปนำสาวน้อยยายโฮมก็สิมาเฮ็ดเกษตรมาปลูกผักนะคะนี่ค่ะเป็นแปลงไว้นะคะแต่ว่ารกๆค่ะ ค่ะเพราะว่ายายโฮมก็ซื้อดินมาเฮ็ดเกษตรเป็นแปลงนะคะสิปลูกผัก ขายนะคะ <laughs> อันต้นบักม่วงนะจ้ามันว่ายแล้ว ต้นบักม่วงมันว่ายแล้วค่ะ อาชมสวนมื้อนี้ยายโฮมออกมาสวนตลอดนะจ้ะแต่ว่าช่วงนี้ยายโฮมก็บ่ทันได้นอนอยู่สวนนะคะเพราะว่า บ้านบ้านน้อยบ่ทันได้แล้วนะจ้ะคันบ้านน้อยแล้วยายโฮมก็สิออกมานอนอยู่สวนนะคะ อันนี้ต้นบักเขียบค่ะน้อยหน่านะคะ นี่ค่ะหม่องนี้ยายโฮมก็สิถ้ายายโฮมเซาไปนำหมอลำยายโฮมก็สิมาเฮ็ดผักปลูกผักขายนะคะปลูกหอมปลูกหยังขายมันเป็นแปลงนะคะแล้วว่าตอนนี้ก็ปล่อยให้หญ้ามันรกไปก่อน คิดถึงสุขุทุกคนนะคะแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เอฟ ซี เกโฮมอย่าพึ่งอย่าถิ่มป๋ายายโฮมนะจ้าบ่ได้ถ่ายวงบ่ได้ถ่ายหน้าเวทีก็ถ่ายนี่แหละค่ะให้เบิ่ง <laughs> ถ่ายสวนให้เบิ่งค่ะ <laughs> สวนบักม่วงค่ะ อันนี้มะม่วงนะคะ มันว่ายแหละค่ะ ต้นบักม่วงค่ะ ม่วงง่ายนะคะนี่ อันนี้เขียวเขียวใหญ่นะคะ ต้นมะม่วงเขียวใหญ่ค่ะ มะพร้าว ต้นมะพร้าวหลายนะคะเป็นต้นงามๆนะคะ สามปีแล้วเจ้าข้าวเดี๋ยวสามปีค่ะ อันนี้ต้นส้มเขียวหวานนะจ้าเนี่ยยายโฮมเพาะในมันปลูกเองนะคะ ต้นเขียวหวานค่ะ ค่ะ ต้นเขียวหวาน อีกปีนึงก็ประมาณปีนึงก็จะเป็นหมากนะครับ เพราะว่า มันได้สองปีแล้วจ้านี่ เอามาเล็ดมาปลูกเองค่ะนี่ค่ะ อันนี้ฝรั่งกิมจูค่ะ ฝรั่งกิมจู เป็นหมากดกแล้วได้อจ้านี่ ที่ห้องบ่ได้อยู่ดูแลมันนะกลับมาเลยมันเลยบ่ลุกปานใดค่ะ อันนี้หมากม่วงแอปเปิลนะคะ ยังบ่ทันใหญ่ค่ะ ฝรั่งกิมจูฝรั่งกิมจูนะคะ ไม่เป็นหมากน้อยๆค่ะ ต้นบักพร้าวต้นนี้มันเป็นหยังมันคือเป็นคือทรงมันสิตาย อันนี้ต้น น้อยหนาเขียบค่ะ คิดถึงสุคนนะคะยายโฮมจักสิถ่ายยังให้บ่ยายโฮมก็สิถ่ายไปเรื่อยๆเด้อจ้าซอยเข้ามาพร้อมกดไลค์กดแชร์ให้ยายโฮมเด้อจ้าช่วงอยู่บ้านนะคะโอ้ยบักม่วงตัวนี้เป็นตาตายแท้จะตายได้อลูกเด้อ <laughs> ยังปลูกยากค่ะ ก็สิใหญ่ใช้เวลาโดนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระสังเลี้ยงกบนะคะ เอ้ยกบ <laughs> กบตายก็มีมันตายตินั่น นั่นนะทั้งทั้งเทิงนั่น มันตายติ มันขึ้นมาตายแล้ว อันนี้กระสังเลี้ยงกบแล้วจ้าเนี่ยกบ กบก็มีนะจ้า นี่แหละค่ะเขากับว่างามหรอกค่ะเขาปีนี้ว่างามนะคะ พูดนะคะเอาวิวธรรมชาติธรรมชาติผู้ดับหน้าค่ะ ธรรมชาตินะคะ แดดบ่ <laughs> ผู้ใดดำหน้าอยู่ในแดดบ่นอ <laughs> ฮะ <laughs> เอาโอ้ย มาลำกับว่ามีเงินดอกแม่เอ้ยอยู่แผนกบ่ได้เพื่อเพิ่นดอกเดี๋ยวตะคาแรง <laughs> เก็บหอยเก็บคาดน้ำเพิ่นสละแม่ เอาเอาเอาใจซอยเด้อแดดแดดเด้อ <laughs> เอาใจซอย แดดไปว่าไหวฮ้อนแดด <laughs> เอาขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะเจ้าห้องมาชมบรรยากาศแล้วนะคะเอาคลิปหน้าพบกันไหมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊โฮมลำเพลิน Official ด้วยนะคะขอบคุณหลายๆนะจ้าอย่าเพิ่งเริ่มสาวนะอย่าถึงเริ่มเจ๊โฮมลำเพลิน Official นะโอ้ยบอกผิดบอกถูกอีกแล้ว ลูกบ้านนา ลูกต้นน้ำหน้าเวที พระเอกนางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงกสิบท้ายคือเก้าเด้อค่ะสุรอเปิดฤดูกาลนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะคลิปหน้าพบกันไหมค่ะ บ๊ายบายค่ะ